สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้โบจะมาทำปลากะพงนึ่งซีอิ๊ว สูตรนี้ทำง่ายอร่อยได้ทั้งครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเตรียมปลากะพงมาหนึ่งตัว วันนี้โบใช้เป็นไซส์หนึ่งกิโลกรัมนะคะ นำมาขอดเกล็ดควักไส้ แล้วก็ล้างทำความสะอาด หั่นบั้งให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขิงอ่อนใส่ลงไปในท้องปลาค่ะ เพื่อดับกลิ่นคาวเวลาที่เรานึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ต้นขึ้นฉ่ายลงไปด้วยค่ะ เมื่อเราเตรียมปลาเสร็จแล้วให้เรานำปลาลงไปนึ่ง ในน้ำที่กำลังเดือด ใช้เวลานึ่งทั้งหมดประมาณ สิบห้า นาที หรือนึ่งจนกระทั่งปลาสุกค่ะ เมื่อปลาสุกดีแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ก่อน ต่อมาเราจะมาเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ ก็จะมีผักขึ้นฉ่าย ต้นหอมซอย ขิงซอย พริกชี้ฟ้าแดงซอย ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะมาเริ่มผัดผักกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ รอจนกระทั่งน้ำมันเดือดดี ใส่ผักทั้งหมดลงไปผัด ผัดแค่พอให้ผักสลบค่ะ เมื่อผักสุกดีแล้วเราก็ดับไฟ นำไปราดลงบนเนื้อปลาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยต่อจากนี้เราจะมาทำน้ำราดกันค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย พริกไทยป่น แล้วก็ใส่น้ำนึ่งปลาด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซอสของเราไม่เข้มข้นจนเกินไป หรือใครจะใส่เป็นน้ำสะอาดก็ได้ จากนั้นก็เปิดไฟ ต้มไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายดี เราก็นำน้ำซอสที่ได้ไปราดบนตัวปลาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูปลากะพงนึ่งซีอิ๊ว สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลย อร่อยระดับภัตตาคารค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ